สวัสดีเด็กๆและสวัสดีผู้ปกครองนะคะ จากคาบที่แล้วเด็กๆยังจำได้ไหมเอ่ยว่า KRU PINGPONG สอนเรื่องเกี่ยวกับอะไร มีใครบอกครูได้ไหมเอ่ย เรื่องอะไรนะคะ เรื่องการจำแนกประเภทนั่นเอง วันนี้ KRU PINGPONG จะมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆได้ลองเล่นกันนะคะ เด็กๆอยากลองเล่นกันไหมคะ แต่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไร เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ กิจกรรมที่สามนะคะ จำแนกสิ่งของได้อย่างไร ทำเป็นคิดเป็น ทำกิจกรรมนี้เพื่อสังเกตและจำแนกประเภทสิ่งของตามลักษณะที่เหมือนหรือแตกต่างกัน สิ่งของที่ต้องใช้ มีหนึ่งกระดุมแบบต่างๆ ทำได้อย่างไร หนึ่ง สังเกตลักษณะของกระดุมแต่ละเม็ดว่ามีลักษณะอะไรเหมือนกันและแตกต่างกัน สอง ร่วมกันอภิปรายเลือกลักษณะของกระดุมที่จะนำมาจัดกลุ่ม เช่น สี ขนาด รูปร่าง สาม จำแนกหรือแยกกระดุมเป็นกลุ่มตามลักษณะที่เลือกไว้ในข้อที่สอง โดยให้กระดุมที่มีลักษณะที่เลือกไว้ในข้อที่สอง โดยให้กระดุมที่มีลักษณะเหมือนกันอยู่ในกลุ่มเดียวกัน แล้วบันทึกผล ใกล้ถึงเวลาทำกิจกรรมกันแล้วนะคะ เด็กๆมีอุปกรณ์อยู่ที่บ้านนั่นก็คือกระดุมหลากหลายรูปแบบ อาจจะขอยืมคุณพ่อคุณแม่มาทำกิจกรรมนี้ก่อนได้นะคะ แล้วก็มีแบบบันทึกกิจกรรมหน้าที่ สิบเจ็ด นักเรียนสามารถเปิดควบคู่ไปได้เลยนะคะ ในระหว่างที่เด็กๆทำกิจกรรม เด็กๆสามารถกดหยุดพักวิดีโอไว้ แล้วเด็กๆไปลงมือทำกิจกรรมด้วยตนเอง จากนั้นบันทึกผล พอเสร็จแล้วนักเรียนสามารถกดเพลย์เพื่อมาเรียนรู้กันต่อได้เลย แต่สำหรับเด็กๆที่ไม่มีอุปกรณ์ ไม่ต้องกังวลไปนะคะ เพราะวันนี้ KRU PINGPONG มีกระดุมหลากหลายรูปแบบเลย เดี๋ยวเราจะมาสังเกต จำแนก แล้วลงมือทำกิจกรรมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
เด็กๆ ลองสังเกตสิคะว่ากระดุมแต่ละเม็ดมีลักษณะที่เหมือนและแตกต่างกันยังไง เด็กๆ เห็นอะไรบ้างคะ กระดุมแต่ละเม็ดมีลักษณะเป็นยังไง เมื่อสักครู่นี้ KRU PINGPONG สังเกตเห็นลักษณะของกระดุม ก็คือรูปร่างของแต่ละกระดุมมีรูปร่างที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆสังเกตลักษณะของกระดุมพบว่าอะไรบ้างคะ หลังจากที่เด็กๆสังเกตกระดุมกันไปแล้ว ให้เด็กๆเลือกลักษณะของกระดุมแล้วจำแนกหรือแยกกระดุมว่าเม็ดไหนมีลักษณะเหมือนกัน แล้วนำมาอยู่ด้วยกันเลยค่ะ แล้วเด็กๆจำแนกได้กี่กลุ่ม แล้วเด็กๆลองบันทึกผลดูนะคะ ตอนนี้ KRU PINGPONG ก็จะลงมือทำเหมือนกันค่ะ KRU PINGPONG จำแนกกระดุมออกเป็นทั้งหมด สาม กลุ่มนั่นเองค่ะ ตามลักษณะของรูปร่าง
เด็กๆสามารถจำแนกกระดุมได้ทั้งหมดกี่กลุ่มคะ เก่งกันมากเลยค่ะ เดี๋ยวในคาบถัดๆไปนะคะ KRU PINGPONG ก็จะมีกิจกรรมสนุกๆมาให้นักเรียนได้ทำกันอีกนะคะ การจำแนกประเภทมีประโยชน์จริงๆนะคะ เพียงแค่เราสังเกตลักษณะของสิ่งของ แล้วก็นำสิ่งของที่มีลักษณะเหมือนกันมาอยู่ด้วยกัน ก็จะช่วยทำให้เราตามหาสิ่งของที่เราต้องการได้ง่ายขึ้นเลยค่ะ จากกิจกรรมในวันนี้ได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ ว่าการจำแนกประเภทคืออะไร การจำแนกประเภทคือการจัดกลุ่มสิ่งของต่างๆ ตามลักษณะที่เหมือนหรือแตกต่างกัน อย่างเช่น สี รูปร่าง ขนาด การจำแนกประเภททำให้เราแยกสิ่งของที่มีลักษณะที่แตกต่างกันออกจากกัน แล้วสิ่งที่เหมือนกันมาอยู่รวมกัน การจำแนกประเภทเราสามารถใช้ในชีวิตประจำวันเราได้ใช่ไหมคะ อย่างเช่น การจำแนกเสื้อผ้า กลุ่มเสื้อ กลุ่มกางเกง หรือของใช้ในครัว เช่น กลุ่มจานชาม กลุ่มช้อนส้อม ก็จะช่วยทำให้เราหาของได้ง่ายขึ้น และก็เป็นระเบียบยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ วันนี้ KRU PINGPONG ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในเรื่องถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ